มิตา เมื่อกี้เสียงโทรศัพท์หินหรือเปล่า
เปล่านะ หูแว่วเปล่า
อ๋อเหรอ
เฮ้ย หิน รีบอะไรขนาดนั้นน่ะ ดูดิ ติดกระดุมยังไม่เรียบร้อยเลย เดี๋ยวมิตาติดให้นะ เอ๊ะ หรือว่าถอดดี
มิตา
ทำไมต้องทำเสียงดุขนาดนี้ด้วยอะ
พูดเล่นอีกแล้วใช่ไหม
เมื่อกี้มิตาจะพูดเล่นนะ แต่ตอนนี้ไม่ได้พูดเล่น มิตาจะทำจริงๆ เฮ้ย หินขนลุกด้วยอะ
มิตา
โหย เรียกชื่อมิตาบ่อยจังเลยนะ ทำไม คิดถึงเหรอ ถ้าคิดถึงมิตา กอดแน่นๆก็ได้นะ แบบเนี้ย มิตาไม่ว่าอะไรหรอก หิน มิตาไม่รู้นะว่าหินคิดยังไงกับมิตา แต่สำหรับมิตา หินคือคนสำคัญที่สุดในชีวิตมิตาเลยนะ และจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงด้วย มิตารักหินนะ
มิตา มิตาไม่ควรทำแบบนี้นะ
ทำไมอ่ะ ก็มิตารักหินน่ะ
แต่ตอนนี้สามีของมิตาอยู่ที่โรงพยาบาลนะ
ก็มิตาบอกหินแล้วไง ว่าเรากำลังจะหย่ากันแล้ว
มันไม่ใช่เวลามิตา
อ๋อ งั้นหมายความว่าถ้าเขาไม่เป็นอะไรแล้ว เราจะกลับมาคบกันได้ใช่ปะ
หินว่าเราอย่าเพิ่งคุยกันเรื่องนี้เลยดีกว่า หินไปก่อนนะ ส่วนเสื้อผ้าเนี่ยเดี๋ยวหินจัดการเอง
BUGABOOINTER